สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับมาแล้วครับเดินไวๆกินเซียน AI ไม่ยากเป็นอย่างนั้นนะครับมาใช่ไม่ใช่มาดูครับ เซียน AI วันนี้ ได้รับเกียรติจากอาจารย์สุชาตินะครับเกมของอาจารย์สุชาตินะครับวันนี้สู้กับหนุ่มเมืองร้อยเอ็ดนะครับหนุ่มเมืองร้อยเอ็ดนะอาสาอีกคนหนึ่งนะครับที่เข้ามา เทสมาทดสอบ สู้กับ อาจารย์สุชาตินะครับ จะเป็นยังไงกระดานที่หนึ่งนะครับกระดานที่หนึ่ง เดินไวๆนะฮะ นะหนุ่มร้อยเอ็ดนะครับ ได้เปรียบแล้วนะครับหนุ่มร้อยเอ็ดในกระดานที่หนึ่ง เดินไวๆอย่างนี้ก็ ถูกใจคนชมนะครับ เป็นที่นิยมของ นักต่อสู้ทั้งหลาย แต่ผู้เล่นก็ต้องระมัดระวังหรือว่าสู้แทบตายนะฮะผู้เล่น นะ ก็ตรงนี้ก็โอเคนะครับในกระดานที่หนึ่งนี้ เป็นนักสู้จากเมืองร้อยเอ็ดนะครับเป็นฝ่ายกำชัยชนะขึ้นนำ 1-0 ครับ มาสู่กระดานที่สอง โอ้โหนะครับ หนุ่มเมืองร้อยเอ็ดไม่ใช่ธรรมดานะครับ ตอนฝึกก็แข็งแกร่งนะครับ ตอนเล่นจริง ในลูกเกมของเซียนสุชาติก็โอเคแล้วกระดานที่หนึ่งนะครับมากระดานที่สองเป็นยังไง กระดานที่สองโอ้นะครับ กระดานที่สอง ด่านที่สอง โอ้พลาดแล้วหนุ่มร้อยเอ็ดนะครับหนุ่มร้อยเอ็ดนะปล่อยให้ ระดับเซียนเข้าฮอตนี่ คืนยากนะฮะ ถือว่าตีตื้นคืนยากเลย นะครับโดนไล่กินแล้ว โอ้ครับกระดานนี้ <laughs> กระดานนี้ยากแล้วสำหรับหนุ่มเมืองร้อยเอ็ดนะครับอ้าวกินอีกนะครับถือว่ากินจบๆนะครับ ตามตีเสมอ 1-1 ทันทีนะฮะสำหรับ เซียนสุชาตินะครับมากระดานที่สาม กระดานสุดท้ายนะครับ กระดานสุดท้าย ฝีมือสูสีกันแล้วนะขณะนี้นะครับเดินไว คิด กินไวคิดไม่ทันโดนกินนะครับ อ้าวคราวนี้ก็สบายแล้วคราวนี้นะฮะหนุ่มร้อยเอ็ด ถ้าเป็นแบบนี้หนุ่มร้อยเอ็ดนะเดินเข้าฮอตได้แล้วนะครับ เซียนสุชาติก็พลาดเหมือนกันนะครับ นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมครับขอบคุณนะครับนี่เล่น3กระดานนะฮะใช้เวลาอยู่ประมาณ3นาทีเศษๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชม นะครับเรียบร้อยแล้วครับ หนุ่มเมืองร้อยเอ็ดนะเป็นฝ่ายกำชัยชนะ 2-1 ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ